พิเศษนิดหนึ่งนะครับก็บอกว่า มอบให้คุณอะไรเนี่ยคุณสมชาย พัดโบก
จากคุณป๊อป
บ๊อบบาร่า
คุณป๊อปบาร่านะครับผมคุณป๊อปบาร่า
โอ้โห
พิเศษพิเศษ
พิเศษเลยเหรอ
นะฮะพิเศษนี่ก็ประมาณสี่สิบบาทครับนะตอนนี้ก็
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
เฮ้ย
เขา
อย่างเอกให้ทันทีนะเพลงละเพลงละห้าร้อย
เหรอ โอ้โห
ห้าร้อยเดี๋ยวอาจารย์เอกให้เอง
ของจริงเหรอ
จริง
ไปรับไปรับที่วัดหลวงพ่อนะ
อ๋อ อ๋อ ได้ได้ได้
เอาเพลง
อ่ะเดี๋ยวไปฟังครับ
เพลงที่แอบรักแอบรักอ่ะเออสักนิด
จาก
อ๋อเอาแบบแอบรักใช่ไหม
หนึ่ง แอบรักเออ
ได้เลยฮะ
แบบเหมือนคล้ายๆชู้อ่ะประมาณนั้น คล้ายๆไหมไม่เกี่ยวกัน ร้องให้หวานเลยนะ
แอบรักเธออยู่ในใจ เก็บหัวใจไว้ให้เธอ วันทั้งวัน ฉันมองเมื่อ คิดถึงเธอทุกเวลา เธอเหมือนฉันหรือเปล่า รักเขาแรกแปลกหนักหนา สุดสุดซึ้งซึ้งตรึงอุลา สองสายตาประสานหวานเสียจริง แอบรักเธอสุดเกินใคร